ปีแล้ว
อ๋อ เป็นคนในหมู่บ้านเลยใช่ไหมคะเป็นคนอยู่ใกล้ๆอืม
มือขวา ค่ะ ค่ะ ทำได้ทุกอย่าง เพราะว่าเอาใจทำ ถ้าไม่เอาใจทำมันจะไม่ได้ทุกอย่างค่ะ
อยู่ไม่ได้
พวกพี่ๆพวกเนี้ยส่งลูกเรียนนะ
อืม
แล้วทีนี้เราจะเลิกเราเลิกไม่ได้
อืม
แล้วอีกอย่างเรามองรู้สึกว่า มันเป็นจิตวิญญาณของเราที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยเราพยายามทำ
ค่ะ
Shopping Bag แต่ว่า Shopping Bag เนี่ยยังเดินไปได้อีกไกล ที่นี่จะมีปัญหาเรื่อง พนักงานนะคะ ครอบครัวเนี่ยติดเตียงหลายคน อย่างคนนี้พ่อแม่ก็ติดเตียง แล้วเมื่อกี้คนที่ตัวสูงหน่อยที่นั่นน้องก็ติดเตียง มันเริ่มมีคนติดเตียงเยอะ มันเป็นภาระที่เขาแบกหนักมาก เราก็พยายามหาวิธีช่วยเขายกจักรไปที่บ้านเขาให้เขาเย็บที่บ้านเลย ไม่ต้องมามาเย็บที่โรงงาน
ดี ดีเลยค่ะ
อ่า พอได้มาเรียนปันกันอะชีวิตมันเปลี่ยนนะคะว่าหนึ่งจากที่จะไม่ทำกลับมาทำเพราะตอนนั้นจะไม่ทำแล้ว เพราะว่าตอนที่โควิดเนี่ยมันหนักนะคะ ก่อนโควิดเนี่ย
สองปี
ตลาดมันก็แย่อยู่ไม่ใช่ไม่แย่
ค่ะ
คือพอจีนมาถ้าให้เขาก๊อปปี้ปุ๊บเนี่ยเรามีปัญหาแล้วพอดีเมื่อก่อนนี่เราก่อนที่จะมาโควิดนี้เราขายทัวร์ศูนย์เหรียญเพราะเขาจะเอาไอ้พวกนี้ไปแพ็ค สามชิ้น
โอเค
แล้วอันนี้เดือนหนึ่งเขาขายประมาณหนึ่งล้านบาทให้เราพอเลิกไปเราก็เคว้งเลยทีนี้
ค่ะ
แต่พอมาเจอได้เรียนปันกัน
ค่ะ
เรารู้ว่าเราจะต้องเอาของเก่าสต็อกเราขึ้นมาพันแล้ว
<chuckles> มาทำเป็นเงิน
ค่ะแล้วก็การตั้งราคาต้องตั้งใหม่
ค่ะตั้ง
การเลี้ยงดูผู้ร่วมงานให้เขาได้รับรายได้เพิ่มขึ้น แต่การที่จะให้รายได้เพิ่มขึ้นต้องเอาคุณภาพของเขามาเพิ่มขึ้น และชี้แจงให้เขาฟังว่า
ค่ะ
เราไหวไม่ไหวอยู่ยังไงทำยังไงถึงจะไปได้
อืม
ไม่ใช่ให้เขาเป็นมาเป็นลูกจ้าง เขาต้องเป็นผู้ร่วมงาน
อืม
ค่ะ พอเอามาเปลี่ยนความคิดเราให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำอย่างนี้ไม่ได้หรอก เราต้องให้เขารู้ด้วยแล้วให้เขาเข้าใจ บางทีเราก็พาน้องเขาไปเดินในห้าง เข้ากรุงเทพไป ไปดูงานคนอื่น ว่างานคนอื่นเป็นยังไง งานเปรียบเทียบเป็นไง แล้วเราจะอยู่แบบไหน ตอนนี้เราก็เลยปรับว่าจะเริ่มหาทุนมาทำตัวนี้
อืม
ซึ่งมามิกกับวัสดุที่เรามีอยู่ เราก็จะมาเปลี่ยนเปลี่ยนวัตถุดิบออกมาเป็นยังไงมั่งเพื่อเป็นเงินขึ้นมา
หนึ่ง
ใช่ค่ะ เอามาดีไซน์ใหม่
ก็คือตัว Shopping Bag ก็คือเน้น Shopping Bag แต่ใช้วัตถุดิบเดิมที่เรามีอยู่
ใช่ค่ะ เนี่ย ค่ะ ค่ะ แล้วอีกอย่างรูปภาพอะค่ะ รูปภาพที่เรามีนี่เรามีประมาณสักสองร้อยรูปได้ที่เราวาดไว้แล้ว ที่เราใช้อยู่เมื่อเมื่อก่อนเราส่งออกอย่างเดียวเราไม่ทำบุกตลาดไทยเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เลยว่าจะเตรียมแล้วก็เอาไปวางตามจุดที่พอจะคุยกันได้ แล้วอย่างที่ตรงเนี้ยเราก็จัดไว้อย่างเงี้ยค่ะตลอด พอจัดไว้อย่างนี้ตลอดแล้วเราก็มีลูกค้ามาดูค่ะ กลายเป็นลูกค้าเป็นเพื่อน กลายเป็นพี่ ซึ่งแบบว่ามาแต่ละครั้งก็ซื้อของมาฝากเราด้วย มันจะเหมือนที่อาจารย์นุชชี่ให้ คือเราตีสนิทก็จริงแต่ว่าเขาต้องอยากได้ของเราเขาถึงมา